ก็เวลาขณะนี้นะครับ หิมะก็ตกโปรยปลายเลยนะครับผม ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่อ่าชองเพียงนะครับที่เกาหลีนะครับผม ก็ในเวลาขณะนี้ครับ หิมะตกกระหน่ำเลยครับผม ดูสิครับผม ทุกที่นะครับ ก็จะเห็นว่าขาวไปหมดเลยครับผม อืมซึ่งอีกไม่นานนะครับ ที่นี่ก็จะขาวไปหมดเลยครับผม เต็มไปด้วยหิมะ ที่โปรยปลายลงมาครับ โอ้โห เป็นอะไรที่ Amazing มากครับผม ก็อยากให้ทุกคนนะครับผมที่ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่เกาหลีนะครับผม ก็มาแสวงหาจิตวิญญาณที่ดีๆนะครับ อืม <laughs> อ่าที่นี่ก็จะมีนักศึกษามากมายนะครับ จากหลายๆประเทศครับในเอเชียในยุโรปนะครับผมมาศึกษาหาความจริงครับผม โดยการที่จะนำไปใช้ในอนาคตนะครับ ที่จะกลายเป็นผู้นำครับ ที่จะมีชีวิตอยู่เพื่อผู้อื่นนะครับผม ก็ที่เกาหลีแห่งนี้ครับก็จะสอนเราครับ กับทุกสิ่งทุกอย่างในการใช้ชีวิตของเราที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับ แล้วก็จะสามารถอ่าให้กับผู้อื่นอีกมากมายนะครับ ที่พวกเขาจะได้รับรู้ถึงอ่าจิตใจเริ่มแรกของพวกเขานะครับ ที่แสวงหานะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับ ที่จะมาที่นี่นะครับผมขอบคุณครับลาลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับผม